โลกอ่ะ
ก่อนจะได้แชมป์โลกต้องผ่านประเทศไทยก่อน
อ่าแชมป์ประเทศไทย
อ่าผมได้แชมป์ผมประเทศไทยชิงแชมป์ผมประเทศไทยของอ่า ซี เอ ที ซี เอ็ม ซี ของฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศสก่อนด้วย
ปี สองพันสิบ
ปี สองพันสิบ ผ่านมาก็ สิบสี่ ปีนี้
แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งผมโลก
ไปแข่งตัดทรงผมออกทรงผมที่ประเทศนอก
ใช่ครับฝรั่งเศสครับ
แล้วครับแล้วก็ระดับโลกเนี่ยมาหมดเลย
ใช่ฮะ
แล้วครับเราก็ได้อันดับที่หนึ่ง
ได้แชมป์โลกนะครับ
นะครับปีพศ
สองพันสิบสอง ครับ
สองปีที่แล้ว
สองพันสิบสอง
อ่ะสองพันสิบสองนี่สองพันเท่าไหร่โอ้สิบสอง
ยี่สิบสี่แล้วปีนี้
ยี่สิบสี่กี่ปีแล้วสิบหก
ใช่
สิบหกปีนะครับได้แชมป์โลก
ใช่
เพื่อประดับวงการว่าประเทศไทยเราก็มีดีของเราเช่นกันแต่ในนามของศิลปินคือตั้ม
คำตะกร้าครับ
คำตะกร้ามา ฟังคำว่าบทเพลง มาซอยกัน
ชวนน้องมาซอยครับ
ชวนน้องมาซอยเอา
ตอนนมผมมีโอกาสได้เป็นนักร้องครับพอพออายุมากแล้วมีโอกาสได้ อ่า มีโอกาสได้ได้บันทึกแผ่นเสียงเนาะ
ครับ
ได้ ซิงเกิลเป็นของตัวเองครับ และฝากหัวใจชายคนนี้ รับรองว่าต้องดีเฮ็ดให้น้องน้อสู่อยากอาย รับฝากอายได้เด้อนางก้าวทั้งยางให้จำไว้พร้อมรับใช้ อายมักซอย หากคักหลายสาวสำน้อยแก้วตาน้อยตาหวานหวาน ได้ยินอายอย่าลำคาญอายยังฝันอยากซอย น้องอายยังฝันอยากซอย น้องขอบคุณครับเฮีย ครับ ตอนนี้ยังหัวคำยังโมเมาไปเลยนะครับ เต้นยุเต้นยุไอ้โต๊ะก็ได้ครับ รับรองสิบ่ผิดหวังที่ซอยให้นางเจ้าจนถือใจ ทั้งตัดทั้งซอยทั้งเซ็ตอายสิเฮ็ดเอาเพียงบ่อายมาเดินน้องลาเจ้ามาไว้ไว้ ไอ้สิจัดให้ขอรับประกันไอ้สิจัดให้ขอรับประกั ตาหวานหวานผู้สาวสำน้อยอายอยากซอยซอยผมน้องนางระดับโลกน้องว่าป้าถือทางก็ได้หูเด้อนะสะซอยทุกครั้งเจ้าสิติดใจ เป็นไปได้อยากใส่ตรงไหนนะซอยให้ได้อุ่นเป็นไปได้อยากใส่ตรงไหนนะซอยให้ได้อุ่นย้อนให้คุณคนงานปานนี้ไผสิบ่อยากซอยสาวสำน้อยแก้มฟอลอยยิ้มหวานอย่าลำคาญคู่เคียงแน่น้องใจอ่องตองใจอ่องตองและอ่องตองอ่องตองที่น้ำนองยังซอยสิเฮ็ดให้เรียบร้อยและซอยให้อีดี อายเห็นอีกินดีตัดตัดเตซอยฝีมือบ่น้อยช้ำโลกพุทธคนนี้อายสิเฮ็ดให้บอกได้บอกแยกอีหลี อายคนนี้ยินดีรับใช้ทุกอย่างสีทำให้น้องพึงพอใจมาเด้อสมัยจัดให้ตามใจคนงามสีซอยทรงยังบ่ผิดหวังดอกเด้อก็ทำทรงไหนก็งามตอกย้ำว่าพร้อมดูแล มาแม่ มาแม่คนงามของอายมาเด้อคนงามของอายสีใจได้และถึงใจทุกอย่างถึงสิว่าว่าเกิดเลยไปบ้าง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 นางน้องอย่าวันไหวหญิงหรือชายมาหาอายสิคนงามหรือว่าคนขี้เหร่ เรื่องทรงผมมาเดสิจัดให้ หากเจ้าเต็มใจ อายสิซอยเด้อ มาใกล้ๆกันได้ครับ มันไก่โพดบ่
อ่ะผ่านกันไป
จบไปแล้วครับชวนน้องมาซ้อยมาซ้อยผมครับ
ชวนน้องมาซอย
ตบมือนะครับ นักร้องกับท่านตื่นเต้นทั้งห้อนทั้งเอาเขาไปเราเมืองสุดแน่
ไม่เป็นไรสบายสบายอยู่แล้ว สไตล์ของพวกเรา
อ่ะ เพื่อประกาศสีเวลานะครับอ่ามาฟังซิงเกิลที่
นะครับ
อ่าที่ที่สี่นะครับ
เป็นการร้องคู่
ร้องคู่กับสาววงเดือนดาราเป็น cover เพลงพี่น้อยเพชรภาพมุกดามาศกับอ่าพี่สมมาตรรัชสีมานะครับ
กับ สมมาตรราชสีมานะครับ
อ่าตำนานบทใหม่นางไอายพระแดงสาววงเดือนอยู่ใส่นางไอายอยู่ใส่เนาะ